สวัสดีครับช่องพระครับห้องสวดมนต์ของคนที่ปฏิบัติธรรมแบบเหยียบเรือสองแคมครับ ก็เป็นช่องที่ ถือว่าเป็น ลูกศิษย์แล้วก็เป็นลูกหลานของหลวงปู่ดูหลวงตาม้าหลวงปู่ทวดนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาก็อัปเดตกองบุญของเรานะครับกองบุญต่อลมหายใจนะครับของผู้มีประโยชน์แล้วก็เป็นผู้มีประโยชน์ที่อยากจะทำเรื่องดีๆในช่วงเวลาแบบนี้นะครับณตอนนี้ ยอดของเงินบริจาคหรือเงินร่วมบุญอยู่ที่ 234,803 บาท.28 สตางค์นะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านมากเลยนะครับที่มาร่วมในกองบุญนี้ก็อย่างที่เคยแจ้งไปเดิมทีเนี่ยนะครับกองบุญนี้เริ่มจากการซื้อเครื่อง ช่วยหายใจไฮโฟลเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นเงิน 180,000 บาท แต่ด้วยพลังของบุญพลังของทุกๆคนที่ร่วม คนละไม้คนละมือเนี่ยนะครับก็ทำให้มียอดที่เกินมาจาก ยอดเงินที่เราจะต้องซื้อเครื่อง ช่วยหายใจซึ่งเครื่องช่วยหายใจ 180,000 บวกกับชุดเสริมอีก 4,000 ก็จะเป็น 184,000 บาท ทีนี้ยอดที่เหลือที่เกินมาณปัจจุบันนี้ก็จะเป็นเงิน ราวๆ 50,000 บาท โดยประมาณนะครับ ตัวนี้ก็จะจัดเข้าสู่กองบุญต่อลมหายใจต่อเลยก็คือช่วยเหลือคนที่ยากไร้ช่วยเหลือคนที่กำลังกักตัวคนที่ อยู่ในสถาน พักคอยต่างๆ ซึ่งวันนี้ครับ เป็นวันแรกที่มีจิตอาสาได้นำอาหารแห้งเนี่ยนะครับพวกอาหารกึ่งสำเร็จรูปต่างๆไปมอบให้ที่อำเภอปงนะครับจังหวัดพะเยา ไปที่โรงพยาบาล อำเภอปงเนี่ยนะครับซึ่ง ทางโรงพยาบาลแจ้งว่ากำลังสร้างศูนย์พักคอยแล้วก็ ต้องการอาหารหรือต้องการ เรียกว่า อุปกรณ์อะไรต่างๆอีกมากมายเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ไปช่วยแล้วเป็นครั้งแรกของเฟส 2 ของเราเนี่ยนะครับหลังจากที่เราร่วมมือกันซื้อเครื่องช่วยหายใจเรียบร้อยแล้วก็ ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีและเป็นเรื่องดีๆที่อยากให้ทุกคนได้ชื่นอกชื่นใจแล้วก็บันทึกบุญไปด้วยกันนะครับ เอาล่ะแต่ว่ากองบุญนี้ก็อยากจะบอกว่ายังร่วมได้เรื่อยๆผมก็หวังว่าเราเนี่ยนะครับ ในฐานะของผู้มีประโยชน์คณะผู้มีประโยชน์เนี่ยนะครับ จะมีโอกาสช่วยคนได้หลากหลายได้มากมายสำหรับใครที่อยากจะ เป็นจิตอาสา ไปซื้อ ข้าวสารอาหารแห้งไปให้ตามแคมป์คนงานไปให้คนที่กำลังลำบากตามจุดต่างๆหรือมูลนิธิต่างๆเนี่ยครับแจ้งมาที่ใต้คอมเมนต์หรือไปที่ Facebook ห้องพระก็ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาพิจารณากันว่า จะช่วยตรงไหนกันได้บ้างใครอยากเสนออะไรก็พิมพ์มาได้นะครับเอาละ หลังจาก บอกบุญแล้วก็อัปเดตบุญกันไปแล้ว สิ่งที่ผมจะมาเล่าให้คุณฟังก่อนนอนในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ ผมเขียนบทความ เอาไว้เมื่อหลายวันที่แล้วซึ่ง เป็นวันหนึ่งที่ มียอดของผู้เสียชีวิตในวิกฤตโควิดสูงมากน่าจะเป็นนิวไฮเป็นยอดที่สูงที่สุดตั้งแต่ โรคนี้มันอุบัติขึ้น ในโลกและในประเทศไทยนะครับ ผมจึงคิดว่า มันจะมีทางไหนบ้างนะที่ เราจะใช้การปฏิบัติในศาสตร์จักรพรรดิ มาประยุกต์มาปรับให้เป็นประโยชน์จึงเป็นที่มาของ สิ่งที่ผมจะมาพูดกันในวันนี้ก็คือ สำหรับคนที่ปฏิบัติ สวด และภาวนา รวมถึงปฏิบัติตน ในศาสตร์จักรพรรดิเนี่ยนะครับ เราจะใช้คำสอน ใด แนวคิดหรือธรรมะใดเพื่อการมาวางใจ หรือถ้าพูดเป็นภาษาธรรมดาคือ คนสวดจักรพรรดิเนี่ยนะครับ เวลาเจอเรื่องแบบนี้ เจอความทุกข์หนักๆเจอข่าวแย่ๆเราจะวางใจแบบไหนเราจะใช้คำสอนหรือใช้แนวคิดแบบไหนมาสำหรับการวางใจซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ผมจะประมวลมาให้คุณฟังในแต่ละข้อเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่เป็นผมที่คิดเอง แต่เป็นการที่ผมนำคำสอนของหลวงตานำคำสอนของหลวงปู่ มาเรียบเรียงมาย่อยและมาให้ทุกคนร่วมกันพิจารณาว่าสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เราสามารถวางใจเอาใจไปวางแล้วให้รู้สึกรับมือกับความทุกข์รับมือกับความสูญเสียรับมือกับเรื่องแย่ๆในแต่ละวัน ได้บ้างไหมหรือได้ดีแค่ไหนนะครับ อย่างแรกเลยต้องบอกว่าหนึ่งสิ่งที่เราสามารถนำ มาพิจารณาและเอาใจไปวางได้คือคำสอนที่หลวงตาท่านมักจะบอกว่าการสวดมนต์จักรพรรดิไม่ใช่แค่การภาวนาหรือการสวดเฉยๆแต่ทุกครั้งจะประกอบด้วยการสวดมนต์ และพิจารณารู้เห็นตามความเป็นจริง คือการที่ ใช้การ วิเคราะห์ พินิจ โดยใช้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าใช้คำสอนของครูบาอาจารย์เพื่อ ให้การภาวนานั้นนอกจากการทำสมถะแล้วยังเกิดวิปัสสนาขึ้นคือ ไม่ใช่เพียงแต่ว่า อยู่กับคำสวดเท่านั้นแต่ ขณะที่สวดหรือไม่ได้สวดแล้วก็ให้หมั่นพิจารณาว่า ความเป็นจริงของเรานี้ในปัจจุบันนี้ มันมีหลักเกณฑ์หรือมันมีธรรมชาติ มีกลไกธรรมชาติอะไรบ้างที่มันคลุมเราอยู่แล้วเรา รู้เห็นความเป็นจริงและต้องยอมรับมันบ้างเช่น ทุกอย่างมีเหตุและปัจจัยในการเกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกสรรพสิ่งนั้นไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทุกอย่างเป็นธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่หลวงตาบอกว่า คนถามหลวงตาว่าสวดมนต์แล้วเอาเวลาที่ไหนพิจารณาหลวงตาก็บอกว่าเองไม่มีตาเหรอ แน่นอนครับเราเห็นตัวเลขเราเห็นข่าวสารทั้งจริงไม่จริงเราเห็นทั้ง แฟกต์ เฟก ทุกอย่างผู้มีปัญญามีหน้าที่ในการ พิจารณาวิเคราะห์สิ่งที่เรารับ รู้ผ่าน สัมผัสของเราผัสสะของเราแล้วก็พินิจพิเคราะห์ว่าเราจะเรียนรู้และจะรับมือกับสิ่งที่เราเห็น มันยังไงแล้วเราจะทำยังไงเมื่อรับรู้สิ่งเหล่านั้นเราจะเดือดร้อนไหมหรือว่าเราจะเลือกที่จะ ทำประโยชน์เลือกที่จะทำใจให้ อยู่กับธรรมะทำใจให้อยู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีที่เกาะก็คือเป็นบทสวดมีที่เกาะเป็นจักรพรรดิเป็นต้นนะครับอย่างแรกคือ ก็ให้พิจารณาไปสิ เอาใจไปวางอยู่กับการพิจารณาเพื่อให้รู้เห็นตามความเป็นจริงและรู้หลักต่างๆของธรรมชาติที่เป็นอยู่ เพื่อเข้าใจ เมื่อเข้าใจเราก็จะไม่รู้สึก ถึงความทุกข์มากจนเกินไป ถัดไป หลวงตามักจะบอกว่าสวดมนต์เนี่ยนะ ไม่ใช่แค่สวดแต่คือการเตรียมตัวตายฟังดูอาจจะรู้สึกว่ามันคือการสิ้นหวังมันคือการ ยินยอมการยอมกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดในชีวิตเหรอก็ต้องบอกว่าลักษณะของคำสอนของหลวงตาเนี่ยครับทุกครั้งที่ผมบอกเสมอก็คือ คำสอนของท่านเนี่ยมันลึกซึ้งและ อยากให้ มองเข้าไปที่แก่นของคำสอนนั้นซึ่งถามว่าการเตรียมตัวตาย ฝึกเพื่อเตรียมตัวตายคืออะไร ทางหนึ่งก็คือการเตรียมจิตสุดท้ายให้อยู่กับกระแสดีๆไม่ว่าจะ อยู่กับบทพุทธมนต์อยู่กับพลังงานบุญอยู่กับ บุญที่เราบันทึกในแต่ละวัน อยู่กับกระแสดีๆ นอกเหนือจากนั้นก็ต้องบอกว่าการที่เราพูดถึงความตายอยู่ในขณะนี้การที่หลวงตาท่านพูดถึงความตายอยู่ตลอดเวลานี้ก็คือหนึ่งในอนุสติที่ใช้ในการ ไตร่ตรอง ใช้ในการฝึกกรรมฐานตัวหนึ่ง อนุสติตัวนั้นที่ว่าก็คือมรณานุสติซึ่ง เป็น1ใน10ที่สามารถนำพิจารณานำมาเตือนตนให้ตัวเองมีสติ และไม่ประมาท รวมถึงเมื่อมีสติและไม่ประมาทยังเห็นคุณค่าของเวลาที่มีอยู่ด้วยแปลว่าเมื่อเราเตรียมตัว เตือนตนและเตรียมตัวอยู่เสมอเราก็จะระมัดระวังและก็ใช้ในแต่ละวันให้ มีคุณค่าอยู่เสมอ เตือนตนให้ระวังอยู่เสมอว่าเราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในตัวเลข แดงๆเหล่านั้น แล้วเรามีบุญกุศลเรามีจิตที่พร้อมสำหรับ วาระสุดท้ายหรือยังสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราจะนำไปพิจารณาเอาใจไปวางเพื่อเป็นประโยชน์ได้นะครับถัดไป นอกจากการที่เรา พิจารณา การเตรียมตัวตายสิ่งหนึ่งที่เป็นคำสอนที่ ควรเอามาเตือนตัวเองเสมอก็คือ คำพูดหรือคำสอนที่หลวงปู่บอกว่า เวลาเนี่ยเหลือไม่มาก ไม่มากแล้วให้พากันทำให้พิจารณาและวิเคราะห์ด้วยสติปัญญาของเราเลยนะครับ เราจะรู้ว่า ในช่วงเวลานี้ เป็นช่วงเวลาทองมากๆที่เราจะได้เรียนรู้การเกิดการเจ็บการตายเป็นช่วงเวลาที่เราได้เห็นว่าคุณค่าของชีวิตเนี่ย มัน สำคัญแค่ไหนเราเห็นความสูญเสียเราเห็นความโชคดีที่เรายังมีโอกาส มีชีวิตมีลมหายใจอยู่ และการที่หลวงตาหลวงปู่ท่านบอกว่าเวลาเหลือไม่มากนะครับ มันก็จริงแท้จริงที่สุดเป็นการย้ำเตือนเสมอว่า ไม่วันใดก็วันหนึ่งมันจะต้องเป็นวันของเราที่เราต้องจากไปดังนั้นมันไม่มีสิทธิ์ที่จะผลัดวันประกันพรุ่งแล้วก็ ไม่มีสิทธิ์ที่ ละเลยการเตรียมตัวเลยว่า สิ่งที่เรากำลังปฏิบัติอยู่นี้นะครับมันใช้ได้หรือยังไอ้ใช้ได้ที่ว่าที่เรานึกหรือเรากำลังตั้งธงอยู่เนี่ยไม่ใช่ใช้ได้อย่างที่ เฮ้เรากำลังเห็นผีหรือยังเราสัมผัสหรือยัง จะใช้ได้ที่ว่าคือโลภโกรธหลงน้อยลงไหมสิ่งที่มันเป็นอกุศลต่างๆเนี่ยมันลดน้อยลงไหมสิ่งเหล่านี้ต่างหากที่สำคัญสำหรับ การที่ถึงเวลาจะต้องเปลี่ยนร่างหรือการตายนั่นเองบุญกุศลที่เรามีมันมีมาก มากเพียงพอหรือยัง สำหรับการเดินทางต่อหรือสำหรับ การที่จะไปลุ้นว่า มันเป็นการเดินทางสุดท้ายของเราหรือยังนะครับถัดไป หนึ่งอย่างที่ เป็นตัวที่เราสามารถ เตือนตนตระหนัก และเอาใจไปวางได้ก็คือ โลกนี้มันเจริญแล้วเสื่อมหลวงตาบอกว่ามันเจริญมันเสื่อมมันเจริญมันเสื่อมและโลกนี้ไม่ปลอดภัยฟังดูอย่างนี้ เหมือนเรามักจะได้ยินบ่อยๆว่าท่านบอกว่าจะเกิดภัยพิบัติโลกนี้จะไม่ปลอดภัย คือส่วนตัวนะครับส่วนตัวผมนะ บางคนอาจจะมองว่าสิ่งที่ท่านพูดเนี่ยนะครับ เป็นคำเตือน คือเป็นคำเตือนในแง่ของ สิ่งที่เหนือ สิ่งที่เป็นทางในเหนือโลกก็ได้แต่สำหรับผมเนี่ย ผมจะมองว่าท่านก็สอนในเชิงธรรมะ ว่า สิ่งที่ท่านกล่าวมาเนี่ย มันเป็นธรรมดามากมันเป็นสัจธรรมมากเพราะโลกนี้มันก็เจริญและเสื่อมเป็นธรรมดาเหมือนที่พระพุทธเจ้าบอก เป็นธรรมดา ในหลักของธรรมชาติ คือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปพอมีเจริญแล้วก็มีเสื่อมถอยเป็นธรรมดาเราจะเห็นว่ากฎของไตรลักษณ์เนี่ยนะครับกฎของไตรลักษณ์ กฎของไตรลักษณ์เนี่ยนะครับเราทุกคนเนี่ยนะครับ ถือเป็น ทาสของกฎไตรลักษณ์ กฎไตรลักษณ์ เป็นสิ่งที่ control ไม่ว่าจะยากดีมีจนอย่างไรดังนั้นแล้วเนี่ยครับหากรู้แบบนี้ว่ามันไม่ปลอดภัยเจริญแล้วเสื่อมเราอยู่ภายใต้กฎของความเปลี่ยนแปลง เราก็จะไม่เสียเวลา ในการที่คอยคิดว่า คนนั้นจะเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้เพราะสุดท้ายถ้าเราคิดว่าสุดท้ายมันจะจบมันเหมือนหนังเรื่องหนึ่งที่ ไม่ว่ามันจะสวยงามแค่ไหนแต่สุดท้ายมันจะจบมันจะถึงตอนจบเราก็จะรู้สึกว่าไอ้ระหว่างทางแล้วทำไมเราต้อง เป็นเดือดเป็นร้อนในเมื่อสุดท้ายมัน เราก็ต้องไปจุดสุดท้ายทำไมเราไม่เอาเวลาไปทำประโยชน์ในเรื่องอื่นๆหรือ ทำไมเราต้องไปถกไปเถียงไปสู้รบปรบมือกับ สิ่งที่ เรา control ไม่ได้ทำไมเราไม่เลือก control ได้ก็คือการ ทำกรรมดีการปฏิบัติดีสิ่งเหล่านี้ก็ หาก ตั้งธงหรือวางใจให้ถูกเราก็จะไม่เสียเวลามากจนเกินไปที่วนเวียนอยู่กับสิ่งที่ เป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องเลือกที่จะทำในเรื่องที่ควรจะเป็นเรื่องนั่นเองนะครับ ต่อไป สิ่งที่เราต้องตระหนักก็คือ คนดีไม่ตีใครเอาเวลาไปทำประโยชน์ไม่สร้างโทษดีกว่านะเป็นสโลแกนที่คณะของพวกเรานะครับคณะห้องพระผมจะเรียกว่าเราเป็นคณะผู้มีประโยชน์เพราะว่าหลวงตาท่านให้เราทุกคนเนี่ยเป็นประโยชน์ใน ระหว่างที่เราเห็นข่าวสารทุกๆวันเราจะเห็นว่ามันมีเรื่องที่ ประหลาดประหลาด มีเรื่อง น่าเกลียดน่ากลัวน่าสมเพชน่าโศกเศร้าน่าสลดหดหู่เยอะแยะมากมายนะครับ แต่เราเนี่ยนะครับสามารถเป็นทั้งคนที่ ไปยืนวิจารณ์ หรือเป็นคนที่ สาปแช่ง ในความมืดนั้นหรือเราจะเลือกเป็นคนที่จุดเทียนจุดตะเกียงยื่นมือไปช่วยเหลือหากเรา ยึดมั่นหรือเราศรัทธาในครูบาอาจารย์เราจะเลือกในเส้นทางที่เรา ควรจะเลือกนั่นคือการที่เราเป็นผู้มีประโยชน์ เป็นเวลาทองของการสร้างบุญสร้างบารมี เชื่อไว้เลยให้จดจำไว้เลยว่า ไม่มีเวลาไหนในช่วงชีวิตเราตอนเนี้ยมันเหมาะสำหรับการสร้างบุญสร้างบารมีเท่าตอนนี้แล้วเพราะว่าทุกอย่างมันวุ่นวายโกลาหลมันมีเป็นช่วงเวลาของความเป็นความตาย เหตุผลที่ผมพยายามบอกทุกคนให้ร่วมบุญเชิญชวนให้ทุกคนมาทำบุญครั้งนี้และผมไม่ได้บอกว่าอานิสงส์มัน เป็นอะไร คุณจะได้อะไรเพราะสิ่งเหล่านี้คุณจะพิจารณาได้เองว่า โหเราอยู่ในวันที่มัน ชีวิตคนมันแขวนอยู่บนเส้นด้าย เราแทบไม่ต้องหาเหตุผลหรือต้องหาคำอธิบายเลยว่ามันจะมีอานิสงส์ยิ่งใหญ่ขนาดไหนเพราะผมไม่ได้มีหน้าที่ชักชวนคนให้ทำความดีด้วยอานิสงส์ดังนั้นเราจะชักชวนให้ทุกคนทำความดีด้วยเห็นว่ามันเป็นประโยชน์และประโยชน์เหล่านี้มันเป็นบุญและมันเป็นบุญที่พึ่งได้จริงบุญที่พึ่งได้จริงของคนที่เราได้ไปช่วยและเราในฐานะที่ เป็นคนที่ไปช่วยก็เป็นบุญของเราที่เราตักตวงได้ เป็นสิ่งที่เสริมให้ชีวิตเราเนี่ย เป็นสิ่งดีๆ มีความดีงามอยู่ในจิตอยู่ในใจ กลับไปในข้อแรกที่เราถามว่าเราเตรียมจิตสุดท้ายหรือยังสิ่งเหล่านี้ก็เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ หากเราเชื่อว่า พอถึงวินาทีสุดท้ายที่เราจะตาย คนจะตัดสินเราว่าเราจะไปทางไหนคือการที่เรานึก ให้ออกว่าเราทำความดีอะไรบ้าง ถ้าคุณ เห็นการทำประโยชน์ในทุกๆขณะจิตหรือในทุกสถานการณ์เช่นในช่วงเวลาโควิดนี้ตลอดทั้ง2ปีหรือ3ปีเราไม่รู้ว่ามันจบตอนไหนแต่เรา ระลึกว่าเราจะทำประโยชน์ตรงไหนบ้างเราเปิดหน้าฟีดไปแทนที่เราจะเอาเวลาไปวิจารณ์เราจะรู้สึกว่าตรงไหนบ้างที่เราจะไปช่วยเขาได้บ้างเราโอนไป100เราโอนไป99เราโอนไป20โอนไปวันละ5บาท นี่คือสิ่งที่เราตระเตรียม ความดีของเราการที่เราเป็นผู้มีประโยชน์ก็คือการที่เรา ตระเตรียม หรือสะสมความดีของเราเพื่อใครก็เพื่อเราเอง นะครับดังนั้น ข้อนี้ก็คือคนดีเนี่ยไม่ตีใครและ ไม่เสียเวลากับการ เอาเวลาไปตีเนี่ยเอาเวลาไปสร้างประโยชน์ เราใช้ โอกาสนี้ในการทำประโยชน์สร้างบุญสร้างบารมีดีกว่าและสุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลสิ่งที่เราจะมาวางใจร่วมกันก็คือ มันมีเรื่องอย่างที่บอกว่า พอเราอยู่ในแบบจำลองของวันโลกแตกแบบนี้ครับ ทุกอย่างมันประหลาดมันผิดมันเพี้ยนมัน ใช้คำนี้ได้ว่ามันเละเทะไปหมด เราได้เห็นว่าโลกของเรามันขาดศีลธรรมขาดความดีไปมาก แม้กระทั่งในประเทศของเราที่เราคิดว่า เป็นประเทศที่มีวัดวาอารามเยอะแยะมากมายแต่ถึงเวลาที่เกิด เพศภัยแบบนี้ เราได้เห็น บางมุมที่ไม่สวยงามบางมุมที่เกิดจากการ ขาดศีลธรรมขาดความดีงาม บางคนอาจจะรู้สึกว่า อยากจะตำหนิ และสงสัยรวมถึงเห็นคนที่ทำไม่ดีมากมายเห็นคนทำที่ดีมากมาย เราเห็นว่าทำไมคนที่ทำดียัง ไม่ได้รับสิ่งดีๆตอบแทนเราเห็นคนที่ รู้สึกที่จากการตัดสินในตัวเองว่าคนนี้ทำไม่ดีแต่ทำไมเขายังอยู่ได้อย่างดีงาม ก็ต้องบอกแบบนี้ว่าสุดท้ายเราจะมาวางใจร่วมกันว่าเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตัดสินใครว่าใคร ควรได้อะไร และใครเป็นคนดีหรือไม่ดีเพราะสุดท้าย คนที่จะตัดสินหรือผู้ที่จะตัดสินว่าคนนั้นดีหรือไม่ดีและได้ควรได้สิ่งดีหรือควร จะไม่ได้สิ่งดี คนคนนั้นหรือผู้ที่จะตัดสินก็คือกรรม กฎแห่งกรรมจะเป็นผู้ตัดสินดังนั้นไม่มีใครใหญ่เกินกรรม เราไม่มีหน้าที่พิพากษากรรมของใครเรามีหน้าที่พิพากษากรรมของตัวเอง ให้มั่นใจว่ามันไม่มีใครใหญ่เกินกรรมเพราะว่าครูบาอาจารย์เราบอกแบบนั้น การที่ทำไม เรายัง ไม่ประสบกับความโชคดี ก็ต้องมากลับมาที่ว่า เมื่อไม่มีใครใหญ่เกินกรรม แปลว่ามันก็มีบางอย่าง ที่ยังไม่ได้ทำให้ส่งผล ในสิ่งที่เราปรารถนา หรือการที่เราต้องเจอกับ อะไรหลายๆอย่าง ที่เป็นอุปสรรคหรือเป็นสิ่งที่ไม่ดี แน่นอนว่ามันไม่ได้มีอะไรบังเอิญมันเกิดจากเหตุและปัจจัยและเกิดจากกรรม กรรมที่ว่าอาจจะไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องของชาติที่แล้วหรือชาตินู้นชาติอะไรก็แล้วแต่มันก็เกี่ยวข้องกับการ กระทำของเราเองในชาตินี้ในส่วนหนึ่ง เรามีหน้าที่ทำปัจจุบันตอนนี้ณตอนนี้ในโอกาสที่มีด้วยสติปัญญา ด้วยความคิด ที่มองเห็น โอกาส การที่เราอยู่ในช่องห้องพระตอนนี้ และเรากำลังฟังผมตอนนี้ การที่เราฟังครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าให้สวดมนต์ภาวนาไปเรื่อย จะดีเองจะคิดออกเอง เพราะอะไรก็เพราะให้ท่านเนี่ยนะครับ ท่านให้เราทำ จนเกิดอานิสงส์ อานิสงส์ที่ว่าเนี่ยนะครับ บางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องของ ร่ำรวยอะไรก็แล้วแต่ แต่ผม เชื่อเสมอว่าอานิสงส์หรือ ดอกผลที่สำคัญที่ท่านให้เนี่ยครับ คือ สติปัญญาและแนวทางที่ถูกต้องในการใช้ชีวิต การที่เรา สร้างกรรมดีทำกรรมดีและ ปฏิบัติ ให้อยู่ในศีล ทาน และหมั่นภาวนา อยู่ในชีวิตที่มีสติ อยู่ตลอดเวลาเราก็จะรับมือกับทุกๆอย่าง ที่ต้องเข้ามาเผชิญ และเราจะเป็นคนหนึ่งที่ อยู่ได้ อยู่รอดและเราจะรอดไปด้วยกันด้วยกรรมดี ทั้งหมดนี้ คือ แนวทางที่ผมเรียบเรียงมาให้ทุกคนเนี่ยได้วางใจเวลาที่ต้องเจอ เรื่องแย่ๆในแต่ละวันในช่วงโควิดแบบนี้หรือในวัน อนาคตข้างหน้าเวลาที่คนสวดจักรพรรดิอย่างเราๆต้องเจอเรื่องแย่ๆเจอคนแย่ๆเราจะวางจิตวางใจจากคำสอนใดของครูบาอาจารย์ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่ผมกล่าวมาแล้วนี่เองครับ ฝากไว้เช่นเคยครับ ร่วมบุญกันได้ร่วมในกองบุญของผู้มีประโยชน์ ต่อลมหายใจโควิดผู้ ต่อลมหายใจผู้ที่ป่วยในโรคโควิดต่อลมหายใจของผู้ที่ประสบในภัยโควิดแบบนี้ด้วยกันช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับและอีกอย่างหนึ่ง สามารถสนับสนุนผม ในการทำช่องนี้ได้โดยการที่ ไป ทำบุญในเพจบุญช่วย ซื้อปิ่นโตซื้อสังฆทานและให้ผมเป็นสะพานบุญได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้วแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยมีสติ ในการใช้ชีวิตอย่าลืมนะครับระมัดระวังตัวเยอะๆ และเราจะรอดไปด้วยกันครับลาไปแล้วครับสวัสดีครับ